Pop On Wheels สนับสนุนโดย OHISHI UHT อร่อยสดชื่น แบ๊วๆ
I wanna live alone. Because the greatest love is always ruined by the bickering, the argument of living. I wanna live alone.
ตอนนี้ก็กลับมาอยู่ช่วงใน Pop On Share กันแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้ คัดเลือกผู้โชคดีของเรามาเล่นเกมกันแล้ว ซึ่งได้คัดหน้าตามอย่างดีนะฮะมาแนะนำเลยดีกว่านะครับ ทีละคนดีกว่า เริ่มจากคนแรกเลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อป๋อมแปมค่ะ
คนที่สองครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อปุ๋ยค่ะ
น้องปุ๋ยนะครับ คนนี้ครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อปานค่ะ
น้องป่านนะครับ แล้วคนสุดท้ายของเราครับ
ชื่อเจนนี่ค่ะ เจนนี่
ชื่อน้องเจนนี่นะครับ โอเคครับ อะไรครับน้องครับ อะไรครับ
ถ้าความมีตัวตนของหนูเท่ากับศูนย์ใช่ไหมคะ หนูก็หน้าตาดีนะคะพี่
โอ้ ชื่ออะไรครับชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อจาวค่ะ แบ๊วสุดเลยค่ะ
โอ้โห นี่คือหน้าตาดีที่สุดแล้วใช่ไหมครับในโรงเรียนนี่โอ้โหสุดยอดครับ
สุดแล้วค่ะสุดแล้วค่ะ
นี่น้องๆรู้กติกากันหรือยังครับ รู้กติกากันหรือยังครับ ว่าเป็นยังไง น้องๆเคยดูโฆษณาโออิชิกันไหม เคยดูไหมครับ เคยดูนะครับ ก็คือ ง่ายๆน้องเคยเล่นไฮไฟกันใช่ไหมเล่นไฮไฟใช่ไหม
เล่นค่ะ
นั่นแหละน้องถ่ายรูปเหมือนกันเลยในไฮไฟอ่ะนั่นแหละชัดเจนโอเคนะแล้วถ้าใครเนี่ย ถ่ายรูปได้แอ๊บแบ๊วที่สุด เราจะมีกรรมการผู้ตัดสินก็คือทีม cover dance นั่นเอง เป็นผู้ตัดสินเลยนะฮะ
เสร็จหนูค่ะ เสร็จหนู
อะไรครับ
หนูต้องได้ที่หนึ่งแน่ค่ะ หนูเชื่อว่าหนูต้องได้ที่หนึ่งค่ะ
มั่นใจขนาดนั้นเลยฮะ
มั่นใจค่ะ ไม่มีใครสู้หนูได้ค่ะ ดูค่ะ
ครับตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะเริ่มเล่นเกมกันแล้วนะฮะซึ่งต้องบอกก่อนว่าต้องดูดน้ำขึ้นมานะฮะดูดโออิชิขึ้นมาแล้วก็แอ๊บแบ๊วครับตามโฆษณาเลยนะฮะเป๊ะๆเลยนะฮะพร้อมกันหรือยังครับ โอเคงั้นเริ่มเลยดีกว่าครับจากคนแรกทางนี้เลยใช่ไหมครับเริ่มจากน้องคนนี้เลย เอาเลย ตอนนี้นะครับเราก็ได้รูปออกมาเรียบร้อยแล้ว และตอนนี้เนี่ยเราก็กำลังจะให้กรรมการของเราเนี่ยได้ตัดสินกันว่าใครฮะ ที่แอ๊บแบ๊วที่สุด ไปกันเลยดีกว่านะครับอยากเห็นแล้วใช่ไหม
อยาก
ดู
โอ้
โอ้
ยสวยมา
ยสวยมาก
กโอ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
โอ้ ขาวเนียน
เนียนมากนี่แต่มีตลกพี่ตลกอ่ะ
เนียน อ๋อไม่ใช่ด้านนี้ใช่ไหม เริ่มเอาคนนี้มาคนสุดท้ายดีกว่า
โอเค
เราจะเก็บไว้เป็นความลับนะ เลือกเลย
นี้ คนนี้
อ่ะเอาง่ายๆลงมติ ยกมือ
อ่ะไป
โอเคเอกสารคนนี้ชนะ
4
ตอนนี้นะครับเราก็ได้ผู้ชนะกันแล้วนะครับ เป็นไง ผู้ชนะที่ถูกใจน้องๆกันแล้วนะ แล้วคนนี้ไม่ถูกใจจริงๆเหรอ เนี่ย
คนนี้แบบ
คนนี้
มาก
เนี่ย คนนี้ไม่ถูกใจเหรอครับ
ที่สุดของที่สุดที่สุด
อ๋ออันนี้เก็บไว้ในใจเลย
ไม่กล้าเลือกกลัวคนอื่นเอาไปครอง
อ๋ออันนี้เก็บเอาไว้เลย มาน้องคิดว่าน้องชนะใช่ไหมครับ
ชนะ
รู้สึกไงครับ
100%
รู้สึกไงฮะ
ก็มันเป็นของตายอยู่กับหน้าตาอยู่แล้วนะคะเพราะว่ามั่นใจ100%ก็ความแบ๊วก็คงจะ100%เหมือนกันก็คงจะชนะ
เดี๋ยวพี่ให้น้องพูดจบแล้วพี่จะพูดนะครับ
ค่ะก็
จบยัง
จบแล้วค่ะยังไงก็ชนะค่ะ
พี่จะบอกให้ไหม คือเมื่อตอนที่เปิดรูปเลือกกันเนี่ยนะ
มีแต่คนเลือกรูปหนูใช่ไหมคะ
พอเจอรูปน้องปุ๊บเขาเอาอย่างนี้เลยอะ
เขาตกใจในความแบ๊วของหนู
ถูกต้องแล้วเขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะไปล้างแล้วเขามาแปะตามตึกอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย
จริง
มันน่าแบ๊วสุดใช่ไหมคะแบบอยากให้ทุกคนได้เชยชม
แล้วอยากรู้กันไหมว่าใครชนะ
ก็บอกแล้วว่าหนูชนะ
ทั้งหลงตัวเองไม่เลิกนะ
ไม่มีใครเท่าหนูได้แล้ว
จริงเหรอ
ไม่มีใครสู้
อ่ะ
ไหมหน้าตาแต่
เดี๋ยวให้เพื่อนๆบอกดีกว่า บอกชื่อไปเลยใครชนะ
ชื่ออะไรอ่ะ ชื่ออะไร
อ่ะนับ1 2 3บอกดังนะ1 2 3เดี๋ยวให้น้องเขาเนี่ยวิจารณ์รูปตัวเองแล้วเพื่อนๆดีกว่านะมา เริ่มจากรูปตัวเองก่อนเลย ดีกว่าไหมหรือว่าตัวเองว่าสุดท้ายสุดท้ายดีกว่า สุดท้ายดีกว่าอ่ะเริ่มจาก น้องเจนใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับเป็นไงฮะ
น่ารักค่ะ
ครับ
ตาหายไปข้างหนึ่งด้วย
ข้ามโอ้คนนี้เอาคนนี้ไว้ก่อนคนนี้ไว้ก่อน คนนี้ไว้ก่อน คนนี้ก่อน
ค่ะรูปของปอมแปมก็ ดื่มโออิชิแล้วโอเคเลยค่ะอร่อยมาก
โอเคโอเค ต่อไป
รูปของ บุ๋ย น่ารักค่ะ แอบแบล
น้องขี้อายเนาะน้องเป็นคน
ขี้อายใช่
อ่ะ รูปตัวเองก่อนรูปตัวเอง
ก็ฮาดีค่ะ
ฮาดีเหรอครับแค่นี้เหรอฮะดูฮะ ไหนลองทำท่าสิทำท่าในรูปสิ ทำท่าในรูปสิ นี่ แล้วคนสุดท้ายคือคนนี้ครับ นี่คือดาวโรงเรียนของน้องๆใช่ไหม
ค่ะเราจะเอาไปอัดกรอบนะคะแล้วก็ติดไว้ตามผนังของโรงเรียนค่ะ
นะฮะฟังเอาไว้นะครับ น้องเขาไม่อายจริงๆนะ เนอะ นี่คือรางวัลจาก OHISHI Green Tea UHT นะครับ รับเลยและนี่ก็คือตุ๊กตาหมี ติ๊กป๊อปของเราเป็นไงน่ารักไหมครับ
น่ารักค่ะ
นี่ พี่วันนี้พี่ต้องขอขอบคุณน้องๆทุกคนเลยนะครับที่มาร่วมสนุกกันครับขอบคุณมากครับ แล้วช่วงหน้านะครับ เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าน้องเขาจะเต้น cover dance เก่งขนาดไหน และสถานที่จะเป็นยังไงนั้น ติดตามช่วงหน้าครับ